เมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา คิมจองอึนผู้นำสูงสุดแห่งเกาหลีเหนือ หลั่งน้ำตาต่อหน้าแม่ชาวเกาหลีเหนือหลายพันคนในการประชุมสมาคมแม่แห่งชาติ เพื่อร้องขอเหล่าคุณแม่ให้กำเนิดบุตรมากขึ้น อัตราการเกิดถดถอยเป็นเรื่องหนักหนาจนผู้นำสูงสุดต้องร้องไห้ต่อหน้าสาธารณชนเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ปัจจัยใดบ้างที่ทำให้คนรู้สึกว่าไม่อยากจะมีลูก และถ้าหากคิมจองอึนไม่สามารถทำให้อัตราการเกิดเพิ่มขึ้น จะส่งผลเสียต่ออำนาจของเขาอย่างไรบ้าง ติดตามทั้งหมดได้ในรายการ Key Message ครับ อย่างที่รู้กันดีครับว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีเหนือ คือหนึ่งในไม่กี่ประเทศคอมมิวนิสต์ที่เหลืออยู่ พวกเขามีรูปแบบการปกครอง การบริหารแผ่นดิน รวมถึงการปันส่วนอาหารและการควบคุมจำนวนประชากรแตกต่างจากหลายประเทศ ซึ่งทิศทางการเพิ่มหรือลดจำนวนประชากรในแต่ละช่วงเวลาก็จะมีดุลพินิจที่ต่างกันไปครับ ช่วงทศวรรษที่ 1970 ถึง 1980 รัฐบาลเกาหลีเหนือต้องการชะลอการเติบโตของประชากรสนับสนุนให้แต่ละครอบครัวมีบุตรเพียง 1-2 คนเท่านั้น เพื่อควบคุมอัตราการเกิดหลังสงคราม ทำให้ในปี 1980 เกาหลีเหนือมีประชากรเพิ่มขึ้นจากเดิมเพียง 0.84% เท่านั้นครับ ขณะที่รัฐบาลพยายามควบคุมจำนวนประชากรไม่ให้มากเกินไป กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งองค์กรระหว่างประเทศคาดว่าภัยพิบัติใหญ่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปี 1994 ถึง 1998 และบางข้อมูลระบุว่าเกิดขึ้นในปี 1995 ถึง 2000 ซึ่งตัวเลขปีที่คลาดเคลื่อนเป็นเพราะการไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลภายในประเทศได้มากพอ มีการคาดการณ์ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากความอดอยากในอัตราที่ใกล้เคียงกัน เช่น สำนักงานสำรวจสำมะโนประชากรของสหรัฐอเมริกา ระบุจำนวนผู้เสียชีวิตในช่วงปี 1993 ถึง 2000 ไว้ที่ 5-6 แสนราย ส่วนบางข้อมูลระบุว่าตั้งแต่ปี 1995 ถึงปี 2000 ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากความอดอยากและโรคภัยอาจมีมากถึง 6 แสนถึง 3.5 ล้านคน แม้ตัวเลขผู้เสียชีวิตจะมีการคลาดเคลื่อนนะครับ แต่เอกสารการสำรวจสำมะโนครัวประชากรของเกาหลีเหนือในปี 2008 ที่เผยแพร่ออกสู่โลกภายนอก ก็สร้างความประหลาดใจให้กับสำนักข่าวต่างประเทศทั่วโลกครับ เพราะว่าข้อมูลผลสำรวจที่เกาหลีเหนือเผยแพร่นั้น ระบุอย่างตรงไปตรงมาถึงสถานการณ์ที่ย่ำแย่ด้านสุขภาพ และโภชนาการของคนในชาติ การสำรวจสำมะโนครัวปี 2008 เปิดเผยให้เห็นครับว่าเกาหลีเหนือมีประชากร 24.1 ล้านคน อายุเฉลี่ยแรกเกิด หรืออายุที่คาดว่าประชากรแรกเกิดจะมีอายุอีกกี่ปีก่อนเสียชีวิต ก็ลดลงตั้งแต่ทศวรรษ 1990 แบ่งเป็นเพศชายอยู่ที่ 65.6 ปี ส่วนเพศหญิงอยู่ที่ 72.7 ปี ซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าเกาหลีใต้ถึง 11 ปี ในช่วงวิกฤตอดอยาก รัฐบาลเกาหลีเหนือพยายามแก้ปัญหาด้วยการบังคับใช้มาตรการเข้มงวดผ่านการรณรงค์ให้คนในชาติกินอาหารแค่ 2 มื้อต่อวัน ที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นการบริหารงานที่ผิดพลาด ประกอบกับการเสียแรงสนับสนุนในการนำเข้าเชื้อเพลิง อาหารจากสหภาพโซเวียตที่เพิ่งจะล่มสลายไปเมื่อปี 1991 ทั้งหมดคือเหตุผลที่ทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตแตะหลักล้านคนครับ หลายปีต่อมามีการพิจารณาข้อมูลการค้า ภาพถ่ายดาวเทียม และข้อมูลด้านอื่นๆ ขององค์การสหประชาชาติ และองค์กรด้าน Data ของเกาหลีใต้ ทั้งหมดระบุตรงกันถึงปริมาณอาหารในเกาหลีเหนือที่อยู่ในระดับต่ำมากครับ ลูคัส เลนจิโฟ เคลเลอร์ นักวิเคราะห์วิจัยสถาบันเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศปีเตอร์สัน มองว่าแม้การปันส่วนอาหารในภาคประชาชนจะเกิดการแจกจ่ายอย่างเท่าเทียมตามที่รัฐบาลยืนยัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่เพียงพอและทำให้ประชากรตายเพราะความอดอยากอยู่ดี รายงานของสำนักงานอ้างอิงประชากรในปี 2010 ระบุครับว่าสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ สภาพที่อยู่อาศัยอันคับแคบ ขาดสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานตามโลกยุคปัจจุบันทำให้บ้านส่วนใหญ่ในเกาหลีเหนือรับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ ก็มีส่วนทำให้อัตราการเกิดถดถอยครับ หากอ้างอิงจากตัวเลขครัวเรือน ครอบครัวที่มีสมาชิกประมาณ 4-5 คน อาศัยรวมกันอยู่ในอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็ก หรือบ้านที่มีเพียง 2 ห้องนอน และมีประชากร 85% เข้าถึงน้ำประปา แต่ห้องน้ำแบบชักโครกมี 58% และเมื่อขยับไปยังพื้นที่ชนบท พวกเขาจะใช้ไฟฟ้าเพื่อทำความร้อนหรือปรุงอาหารน้อยมากๆครับพอเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวมีครัวเรือนแค่ 4% เท่านั้นที่มีเครื่องทำความร้อนไฟฟ้า ส่วนบ้านที่เหลือจะต้องใช้ถ่านหินและฟืนเพื่อทำความร้อน นโยบายทำให้ประชาชนพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ก็มีส่วนทำให้ประชากรขาดแคลนทรัพยากรอาหาร ซึ่งเข้าสู่ขั้นเรื้อรัง ขณะเดียวกันความผันผวนทางสภาพอากาศอย่างรุนแรง บางปีฤดูหนาวมาเร็วกว่าปกติ แถมยังอยู่นาน ก็ทำให้ไม่สามารถปลูกพืชผลทางการเกษตรได้ ตามมาด้วยปัญหาด้านโครงสร้างประชากร เพราะข้อมูลการศึกษาด้านโภชนาการเมื่อปี 2002 ระบุครับว่า ชาวเกาหลีเหนือกว่า 39% มีรูปร่างแคระแกน มีภาวะโภชนาการต่ำเพราะขาดสารอาหาร ปัญหาที่สะสมหลายสิบปีเข้าสู่ช่วงวิกฤตเมื่อเกิดการระบาดของโควิดครับ รัฐบาลเกาหลีเหนือตัดสินใจปิดพรมแดนที่เคยค้าขายกับจีน ควบคุมการนำเข้าอย่างเข้มงวด ซึ่งการปิดพรมแดนและแยกตัวโดดเดี่ยว สินค้าที่มีน้อยอยู่แล้วก็มีราคาสูงขึ้นเป็นเท่าตัว ซ้ำยังส่งผลให้สถานการณ์ตัวเลขประชากรและคุณภาพชีวิตของประชาชนแย่ลงกว่าเดิม แล้วแบบนี้ใครจะอยากมีลูกเพื่อให้พวกเขาได้เจอกับสภาพความเป็นอยู่แบบที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ครับ ในยุคของคิมจองอึนเกาหลีเหนือยังคงขาดแคลนทรัพยากรด้านต่างๆ ทั้งอาหาร ยารักษาโรค วัตถุดิบที่จำเป็นในภาคอุตสาหกรรม รวมถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และจำเป็นจะต้องพึ่งพาแรงงานจำนวนมาก เพื่อรักษาระบบเศรษฐกิจไม่ให้ล่มสลาย ท่ามกลางความสัมพันธ์กับชาติอื่นๆที่ไม่ค่อยจะสู้ดี เพราะยังคงถูกชาติตะวันตกคว่ำบาตรและทำให้โดดเดี่ยวในเวทีโลก อันคยองซูนักวิเคราะห์ที่ติดตามความเคลื่อนไหวด้านสุขภาพและสาธารณสุขในเกาหลีเหนือ แสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับว่า หลายครอบครัวไม่ต้องการมีลูกมากกว่า1คน เพราะเขาต่างรู้ดีว่าการเลี้ยงลูก1คนต้องมีค่าใช้จ่ายมากมายขนาดไหน ทั้งค่าเลี้ยงดู ค่าเล่าเรียน และผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็จะต้องช่วยให้ลูกที่เรียนจบได้มีงานที่ดี ซึ่งสายงานที่ทำได้ก็ไม่ได้มีหลากหลาย นอกจากนี้อันคยองซูยังอ้างถึงการสัมภาษณ์ผู้แปรพักตร์หลายคนตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา การที่คนเกาหลีเหนือบางคนลักลอบขนสินค้าทางวัฒนธรรมจากเกาหลีใต้ โดยเฉพาะซีรีส์และภาพยนตร์เข้ามาในประเทศ หลายบ้านได้ดูสินค้าทางวัฒนธรรมเหล่านั้นด้วยกัน เหล่าแม่บ้านหรือเด็กผู้หญิงได้เห็นสถานะทางสังคมที่สูงขึ้นของผู้หญิงในยุคปัจจุบัน ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางค่านิยมของโลกภายนอก ซีรีส์และภาพยนตร์ที่ลักลอบดูกันนี้ส่วนใหญ่สร้างอิทธิพลทางความคิดให้ผู้หญิงในเกาหลีเหนือรู้สึกว่าไม่มีลูกน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับ ขณะเดียวกันรัฐบาลเกาหลีเหนือพยายามสร้างแรงจูงใจเพื่อดึงดูดให้ประชากรมีลูก ด้วยการมอบสิทธิพิเศษบางอย่างให้กับครอบครัวที่มีลูก 3 คนขึ้นไป ทั้งสิทธิพิเศษในเรื่องที่พักอาศัยฟรี มีเงินอุดหนุนจากรัฐ มีอาหารฟรีอย่างเพียงพอ มอบยาและข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในครัวเรือน รวมถึงสิทธิพิเศษด้านการศึกษาสำหรับเด็กๆ แต่การกระตุ้นนี้ก็ยังไม่สามารถทำให้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรครับ ปี 2021 รัฐบาลเกาหลีเหนือมีคำสั่งให้ประชาชนจะต้องใช้ทรัพยากรที่มีอย่างประหยัด และทำให้ประชาชนทำฟาร์มปลูกพืชผักเพื่อให้แต่ละครอบครัวสามารถผลิตอาหารได้เอง เพราะคาดว่าปัญหาการขาดแคลนอาหารจะยังคงดำเนินไปจนถึงปี 2025 ที่สำนักข่าวบางแห่งอ้างว่าได้พูดคุยกับชาวเกาหลีเหนือบางส่วน พวกเขาไม่พอใจกับวิธีการจัดการของรัฐที่เหมือนโยนภาระให้ประชาชนดูแลตัวเอง เดือนมีนาคม 2023 คิมจองอึนจัดประชุมพรรคแรงงานครั้งใหญ่เป็นเวลา 4 วัน เพื่อหารือเกี่ยวกับการปรับปรุงและพัฒนาด้านการเกษตรที่มีรายงานว่าผู้นำสูงสุดต้องการให้เกิดการปฏิรูปทั้งการเกษตรและการบริหารงานด้านเศรษฐกิจทั้งระบบลดปัญหาการขาดแคลนอาหาร และหวังว่าจำนวนประชากรจะเพิ่มตามมาด้วย แต่ดูเหมือนว่าแผนที่วางไว้อาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นักนะครับ จนทำให้ในเดือนธันวาคม 2023 ในการประชุมสมาคมแม่แห่งชาติ คิมจองอึนพยายามแก้ปัญหาอัตราการเกิดที่เรื้อรังด้วยการร้องไห้ขอให้ประชาชนมีลูก คิมจองอึนจะเรียกประชากรหญิงที่มีบุตรแล้วว่าคุณแม่ที่รัก เขาแบ่งปันเรื่องราวว่าเวลานี้มีงานด้านสังคมหลายอย่างที่เหล่าคุณแม่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือและให้ความร่วมมือเลี้ยงดูลูกของตัวเองให้เติบโตมาอย่างดีเยี่ยม เพื่อเข้าร่วมการกำจัดและปราบปรามสิ่งใดๆที่ไม่ใช่แนวทางของสังคมนิยมต่อไป ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ต้องกำจัดก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นประชากรที่เป็นแม่ทุกคนจึงต้องช่วยกันส่งเสริมความสามัคคีในครอบครัวและสังคม ช่วยกันสร้างวัฒนธรรม วิถีชีวิต และก้าวเดินไปตามศีลธรรมที่ดีงามถูกต้อง การยึดมั่นในคุณธรรมของคอมมิวนิสต์จะนำพาให้สังคมของเราพบกับชัยชนะ ดังนั้นทุกคนจะต้องช่วยกันหยุดอัตราการเกิดที่ต่ำลง แล้วรัฐจะดูแลเด็กๆ ให้ความรู้กับพวกเขาอย่างมีประสิทธิภาพ ก่อนปิดท้ายด้วยการขอบคุณเหล่าคุณแม่ที่มีบทบาทหลักในการเสริมสร้างอำนาจและความมั่นคงของชาติ และพูดคำหวานว่าเขามักจะนึกถึงคุณแม่อยู่บ่อยๆ เวลาที่ผมต้องจัดการเรื่องที่ยากลำบากอย่างเรื่องราวต่างๆในพรรคไปจนถึงงานของภาครัฐ ผมก็มักจะคิดถึงเหล่าคุณแม่ที่รักเสมอ การคาดการณ์ของรัฐบาลเกาหลีใต้ ข้อมูลจากสหประชาชาติ และกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ มองตรงกันว่าเกาหลีเหนือแก้ปัญหาไม่ถูกจุด เพราะทรัพยากรที่ใช้ไปกับขีปนาวุธ1ลูก สามารถเปลี่ยนเป็นอาหารให้ประชาชนทั้งประเทศอิ่มท้องได้นานถึง 3 เดือน อีฮโยจองรองโฆษกกระทรวงรวมชาติเกาหลีใต้ แสดงความคิดเห็นครับว่า หากอ้างอิงจากรายงานของสถาบันวิจัยในเกาหลีใต้ ถ้าบริหารงบประมาณแผ่นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกาหลีเหนือจะสามารถซื้ออาหารได้หลายล้านตัน เพื่อทำให้การจัดสรรเสบียงมีเพียงพอ แต่ตอนนี้กลับใช้งบประมาณส่วนใหญ่ไปกับโครงการพัฒนากองทัพ อาวุธ ขีปนาวุธ และนิวเคลียร์ ส่วนข้อมูลจากสำนักข่าว CNN วิเคราะห์ครับว่าคิมจองอึนลำดับความสำคัญในการใช้งบประมาณผิดเช่นกัน เห็นได้จากเหตุการณ์เมื่อปี 2022 เกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธรวมแล้ว 63 ลูก ซึ่งค่าใช้จ่ายต่อการทดสอบ 1 ครั้งจะอยู่ที่ประมาณ 500 ล้านดอลลาร์ มากกว่าจำนวนเงินที่ถูกใช้ไปกับนโยบายกระทรวงเกษตรหลายเท่า ด้วยเหตุผลที่กล่าวมา จึงไม่แปลกใจที่จะได้เห็นว่าตัวเลขประชากรของเกาหลีเหนือหดตัวลงมากขนาดนี้ เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ถือเป็น2ประเทศที่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบกันได้นะครับ ซึ่งตัวเลขด้านประชากรในปี 2023 ระบุว่าเกาหลีเหนือยังคงมีอัตราการเจริญพันธุ์สูงกว่าเกาหลีใต้และญี่ปุ่น เพราะเกาหลีใต้มีอัตราการเจริญพันธุ์ลดลงจนถึงระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 0.78 ขณะที่ญี่ปุ่นมีอัตราการเจริญพันธุ์ลดลงเหลือ 1.26 เมื่อช่วงต้นปีประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้ชี้แจงถึงปัญหาอัตราการเกิดต่ำกลายเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลจะต้องให้ความสำคัญและเร่งแก้ปัญหา เพราะตอนนี้หลายพื้นที่ในเกาหลีใต้ขาดแคลนหลายอาชีพ เช่นกุมารแพทย์หรือว่าหมอเด็ก ขณะที่บางเมืองพยายามแก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยการกระตุ้นให้คนหนุ่มสาวมีบุตรด้วยการจัดงานนัดบอด แต่ตัวเลขก็ยังไม่กระเตื้องเท่าที่ควร ปัญหาใหญ่ที่ทำให้เกาหลีใต้มีอัตราการเกิดน้อยไม่ใช่เรื่องของการขาดแคลนอาหารอย่างที่เกาหลีเหนือเผชิญอยู่ครับ แต่เป็นเรื่องวัฒนธรรมที่มุ่งเน้นการแข่งขันสูง ระยะเวลาการทำงานที่ยาวนาน ค่าครองชีพในเมืองใหญ่ที่แพงจนแรงงานหนุ่มสาวไม่สามารถเช่าที่พักในโซลได้ และแนวคิดอนุรักษ์นิยมแบบปิตาธิปไตยเข้มข้นในเกาหลีใต้ ทั้งหมดส่งผลให้คนส่วนใหญ่ไม่รู้สึกว่าอยากจะมีลูก ส่วนด้านญี่ปุ่นที่ตอนนี้เป็นสังคมสูงวัยเต็มตัว ประชากรในประเทศยังคงลดลงต่อเนื่องเป็นปีที่ 14 ติดต่อกัน ในปี 2022 มีอัตราการเกิดต่ำที่สุดในรอบ 100 ปี ซ้ำร้ายสถาบันวิจัยการเงินเจฟเฟอรี่ชี้ว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีค่าเลี้ยงดูบุตรแพงที่สุดในโลก และปี 2023 อัตราการเกิดก็ต่ำสุดในรอบ 40 ปี สิ่งที่เกิดขึ้นส่งผลให้แรงงานภาคธุรกิจลดลง รัฐบาลจัดเก็บภาษีเพื่อไปสมทบยังงบประมาณกองทุนบำนาญและการดูแลสุขภาพประชาชนได้น้อยลงตามไปด้วย หน่วยงานภาครัฐและเอกชนก็พยายามแก้ปัญหาด้วยวิธีการต่างๆ เช่นบริษัทกว่า 40% ต้องจ้างงานคนอายุ 60-70 ปี เพื่อแก้ปัญหาการขาดแรงงาน ส่วนรัฐบาลเพิ่มการใช้จ่ายในโครงการที่เกี่ยวข้องกับเด็กเป็น 2 เท่าครับ จีนที่เป็นชาติที่มีความสัมพันธ์อันดีกับเกาหลีเหนือ และเป็นประเทศที่มีประชากรจำนวนมหาศาล ก็เผชิญกับปัญหานี้เช่นกันครับ เพราะในปี 2023 ประชากรจีนหดตัวมากที่สุดในรอบ 60 ปี ซึ่งเป็นผลกระทบหลายด้านทั้งจากนโยบายลูกคนเดียวที่บังคับใช้ช่วงปี 1980 ถึง 2015 ค่านิยมต้องมีลูกชาย ค่าครองชีพในจีนที่พุ่งสูง แต่แรงงานหนุ่มสาวส่วนใหญ่ยังคงว่างงาน แรงกดดันที่วัยทำงานจะต้องเร่งหาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงลูก เลี้ยงพ่อแม่ ไปจนถึงการเลือกปฏิบัติทางเพศ ทั้งในครอบครัว สังคม และที่ทำงาน สร้างมุมมองให้คนไม่อยากมีลูกในตอนนี้ ซึ่งจีนก็ต้องเร่งแก้ปัญหานี้ด้วยเหมือนกันครับ ปัญหาอัตราการเกิดต่ำจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างประชากรในประเทศนั้นๆ ประชากรวัยทำงานจะต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม เพื่อเลี้ยงหลายปากท้องในครอบครัว ควบคู่กับปัญหาขาดแรงงานมาขับเคลื่อนประเทศ ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ รัฐไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้มากพอ เพื่อส่งต่องบไปให้กองทุนสวัสดิการต่างๆ สูญเสียความสามารถในการแข่งขันกับต่างชาติ ที่จะทำให้ความมั่นคงของชาติสั่นคลอนได้ง่ายขึ้น ซึ่งหลายชาติไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน หรือเกาหลีเหนือ ก็ย่อมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับประเทศของตัวเองด้วยกันทั้งนั้นครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ